สวัสดีค่ะ แม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะ นี่สาวอังคารกับไอทิดก็ได้มาตัดลำมันค่ะ แล้วก็จะเอา ต้นที่เขาตัดไว้นั่น จะเอาไปเก็บไว้ค่ะ จะขนย้ายไปเก็บไว้เพื่อที่จะปลูกเป็นพันธุ์ต่อไปค่ะ ฮ้อนคักค่ะมื้อนี้ แดดฮ้อนค่ะ ตัดลำมันกันค่ะ ไปค่ะไปตัดซอยกันค่ะ ตัดซอยสาวอังคารเลยค่ะ ไปกันเลยจ้ะ แล้วก็กำลังมัดค่ะ มัดเพื่อที่จะขนทำการขนไปใส่รถซาเล้งค่ะ อาทิตย์มันก็สิได้ขนไปค่ะ ถอยใส่ซาเล้งแล้วค่ะ ผมไปเก็บแล้วค่ะบัดนี้ ไปใส่กระท่อมไว้ค่ะ มากองกันไว้จั่งซี้แล้วค่ะ น้ำมันค่ะ กองไว้จั่งซี้ค่ะ ค่ะมาสับลำมันกันจ้ะ สับลำมันเพื่อที่จะให้เป็นท่อนๆแล้วเราก็จะเอาไปไว้ถ้าปลูกค่ะ สับเป็นท่อนๆจั่งซี้ละค่ะ เพื่อจะเอาไปไว้ถ้าปลูกค่ะ อ่อนเราก็บ่เอาอะค่ะ เอาแต่ท่อนที่แข็งแข็งแรงค่ะ ท่อนที่แก่ อ่อนหลายก็บ่เอาค่ะ จั่งซี้บ่เอาค่ะ ปลายๆบ่เอาค่ะ เอาแต่ท่อนที่แก่ๆค่ะ นี่ค่ะ ตัดเสร็จก็เอามาแช่น้ำยาค่ะ แช่น้ำยาเร่งรากค่ะ กันปลวกกันเชื้อราค่ะ แช่ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีค่ะ ก็เก็บขึ้นค่ะ เอาไปไว้พร้อมที่จะปลูกค่ะ แช่น้ำ แช่น้ำยาเสร็จแล้วก็นี่ค่ะ เอาใส่กระสอบเรียงกันไว้ค่ะ เพื่อจะได้ขนย้ายไปปลูกค่ะ ใส่กระสอบไว้ค่ะ แช่น้ำเรียบตัดเป็นท่อนแล้วแช่น้ำเรียน้ำยาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ใส่กระสอบค่ะ เตรียมพร้อมที่จะเอาไปปลูกค่ะ นี่ค่ะ สับลำมันเรียบร้อยแช่น้ำยาเรียบร้อยเราก็จะมาปลูกค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะปลูกเป็นร่องไว้สิละค่ะปลูกก็ปลูกไปค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะท่อนมันที่เราได้มาค่ะ นี่ค่ะสับมาเป็นท่อนเป็นท่อนจังซี่ค่ะ เอาแช่น้ำยาเรียบร้อยแล้วเราก็เสียมาปลูกลงดินค่ะ นี่ค่ะอันแตกแล้วก็มีค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะปลูกไปเลยค่ะปลูกยาวไปเลยค่ะเสียบเสียบเสียบตรงๆไปเลยค่ะ